สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิปสอนวิธีการทำฟาร์มอัตโนมัติในการปลูกแตงนะครับอัตโนมัติแบบ 100% ไปแล้วนะครับแบบนี้เนาะนี่นะครับเนี่ยพอมันโตปุ๊บมันก็จะผลักเข้าไปนะครับแล้วก็จะปลูกใหม่ให้อัตโนมัติแบบนี้นะครับ ซึ่งพอมันโตอีกนะครับ มันก็จะเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็ปลูกใหม่อัตโนมัติแบบนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยครับทุกคนครับแล้วถ้ามันอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มนะครับมันหนึ่งต้นนะทุกคนนะแล้ว แม่จะปลูกเยอะๆทำยังไงดีพี่นะครับ พี่ก็ วิธีแรกนะครับก็สามารถแนะนำได้ก็คือ1ก็คือเราก็เอาวงจรแบบนั้นแหละนะครับทุกคนครับ แต่เราเอามาจับวางทำแนวตั้งแบบนี้นะทุกคนนะแล้วก็เห็นไหมเราก็จะปลูกตัวของแตงนะครับเป็นแถวแบบนี้นะครับปลูกเป็นแถวไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็มีเซ็นเซอร์มีแขนกลครบนะครับ เราจะวางแนวตั้งได้ยังไงนะทุกคนนะ ก่อนอื่นนะครับเราก็เอาเซ็นเซอร์วางตรงนี้นะครับแบบนี้เนาะเพื่อตรวจเช็คนะครับเสร็จแล้วเราก็ เอาแตงนะครับใส่ลงไปในฟิลเตอร์นะครับ ซึ่งเราใส่ได้ทั้งสองแตงเลยนะในแบบ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วแต่เราจะปลูกกันนะฝั่งด้านนี้นะครับฝั่งด้านนี้ เราก็เอาแขนกลวางนะครับเอาแขนกลวาง แบบนี้นะครับซึ่งเราจะปลูกผักตรงนี้เนาะ แบบนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการขุดนะครับเป็นท่อที่ใช้ลำเลียงของนะทุกคนนะ เนี่ยเป็นท่อแบบ ใช้ลำเลียง ตัวที่เราแบบพอผักออกมาแล้วก็ให้มันไหลน้ำไปนั่นแหละนะครับทุกคนครับแล้วก็ไปเข้าตัว hopper นะครับเพื่อดูดเข้าไปในกล่องนะเราไม่จำเป็นต้องแบบมานั่งดูดทุกหน้าแบบนี้นะครับ ให้มันไหลตามน้ำไปรวมกันเลยนะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็เอาตัว สายไฟมาใส่นะครับเป็นสายไฟแบบแยก หลายๆทางไปเลยนะครับเพื่อจะได้แบบทำได้ง่ายๆนะหรือจริงๆเราทำขึ้นข้างบนก็ได้นะครับเราเอาบล็อกวางอย่างเงี้ยบล็อกหนึ่งนะทุกคนนะเสร็จแล้วค่อยเอาตัว สายไฟมาวางข้างบนนะครับซึ่ง ก็จะวางยากอีกอะ ต้องวางให้มันหางแงนขึ้นแบบนี้นะครับนี่ถ้าใครจะวางเป็นแนวนี้นะถ้าใครจะวางเป็นแนวนี้นะครับ พี่ก็จะเอาบล็อกวางไว้ข้างหลังบล็อกหนึ่งแบบนี้นะครับตัวนี้จะจ่ายไฟให้กับบล็อกนี้ได้นะทุกคนนะบล็อกนี้จะจ่ายไฟต่อไปได้นะครับตัวนี้ก็จะจ่ายไฟขึ้นไปข้างบนแบบนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็จะจ่ายไฟไปข้างหน้าได้ด้วยนะครับ ซึ่งไอตัวมาข้างหน้าเนี่ยเราสามารถเอามันโค้งลงแบบนี้ได้เลยนะครับโค้งลงมาหาตัวของ แขนกลตรงนี้นะทุกคนนะ ซึ่งเราก็ต้องทุบแขนกลก่อนเพื่อมาเปิดตรงนี้นะครับแล้วค่อยมาวางแขนกลใหม่ แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มาถึงปุ๊บจะจ่ายกระแสไฟที่แขนกลก่อนเลยนะครับเพื่อทำการเก็บเกี่ยวนะครับถ้ามันเจอบล็อกผลไม้เนาะส่วนข้างบนนะครับข้างบน พี่ก็จะต่อหินออกมาแบบนี้นะครับโค้งๆมานะครับเสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวของ เครื่องพ่นนะครับ เพื่อเอาไว้ปลูกเมล็ดนั่นเองนะทุกคนนะ ก็เอาเครื่องพ่นวางไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาบล็อกนะครับ วางปิดไว้ด้านหน้านะครับ ห่างช่องหนึ่งแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันยิงมาปุ๊บมาชนตรงนี้นะครับ ก็ตกมาปลูกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ย เราก็เอาตัวของ beamer นะครับ เก็บสายไฟให้มันโค้งเข้าไปหาปืนแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้ามันเร็วเกินไปอย่างเงี้ยมันทำงานพร้อมกันนะครับ ปืนก็ทำงานตัวแขนกลก็ทำงานเนาะเดี๋ยวเมล็ดตกลงมามันก็มาตกใส่แขนกลนะครับ มันก็จะไม่ปลูกนะครับ แล้วก็พยายามทำให้ตัวปืนเนี่ยทำงานช้าลง1จังหวะนะครับ โดยการเอาตัวของ delay นะทุกคนนะ มาแปะนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ลด ให้สุดเลยแบบนี้ก็ได้ครับ มันจะได้ทำงานช้าๆหน่อยนะครับ ให้แขนกลดีดไปก่อนแล้วแขนกลกลับมาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะถึงจะยิงนะครับ ส่วนข้างบนนะครับ ทุกคนครับเมล็ดนี่เราก็สามารถแบบ ต่อท่อมาจากกล่องเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำเฉลี่ยนะ เพราะว่าตัวของ แขนกลนะครับ ทุกคนครับ เอ้ยไม่ใช่แขนกลไอตัวของปืนนะครับปืนพ่นนั้นมันอยู่ที่เดิมครับ มันไม่ได้เคลื่อนที่นะทุกคนนะพอมันไม่ได้เคลื่อนที่เนี่ย เราไม่ต้องเฉลี่ยเมล็ดนะครับ เอาไว้อย่างนี้เลยนะครับ เพราะมันไม่ได้ใช้ dropper ในการดูดเข้าไปนะถ้าใช้เป็นท่อส่งเนี่ยมันจะดูดได้แค่เมล็ดเดียวอยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหานะครับก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะทุกคนนะ แล้วเราก็ทำเรียงต่อๆกันไปยาวๆเลยนะครับ ซึ่ง ฟาร์มแบบเนี้ยนะครับ เราก็จะเปลือง ตัวปืนกลนิดนึงครับก็เปลืองฟาร์โม่นะทุกคนนะ เพราะว่ามันใช้ปืนกล1ปืนต่อแตง1ต้นเลยนะครับมันใช้เยอะมากพี่บอกเลยว่ามันใช้เยอะมาก แต่ว่ามันทำงานดีมากนะครับ เพราะว่าเราทิ้งไว้อย่างเงี้ยทิ้งไว้ได้เลยนะทุกคนนะ มันจะไม่แหลกด้วยครับ เพราะมันไม่ได้ทำงานตลอดเวลาครับ เวลาที่แตงโตเมื่อไหร่มันถึงจะทำงานนะทุกคนนี่นะครับ พอมันมีแตงปุ๊บนะครับ ปุ๊บมันก็จะดีดเห็นไหมทุกคนแล้วมันก็จะปลูกใหม่ทันทีเห็นไหม มันก็จะดีดลงไปในหลุมนะครับ นี่ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะดีดลงไปครับ ซึ่งตรงนี้เราก็เอาน้ำล้างนะครับ เอาไปรวมกันได้นะครับ ก็จะ จบนะทุกคนนะก็ง่ายๆเลยจบนะครับมันคุ้มหรือเปล่านะครับ มันคุ้มหรือเปล่า เพราะว่าอย่างพี่ทำไปอย่างเงี้ย16บล็อกเลยนะครับ16บล็อกเลยนะ16บล็อกเลยทำยาวมา16บล็อกเลยนะครับ แต่ว่าผลผลิตที่ได้เนี่ย ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมันได้แค่10กว่า ก็ประมาณ16บล็อกนี่แหละนะครับ มันแตงมันโตช้ามาก ตอนแรกพี่คิดว่าเอาสายไฟพาดข้างบนเนี่ยมันทำให้แตงโตช้าหรือเปล่า พี่ก็เลยพยายามขุดแล้วก็เอาสายไฟไปพาดข้างล่างนะครับ เพื่อให้มันได้รับแสงแดดเต็มที่นะ แต่มันก็ยังโตช้าอยู่ดีครับด้วยความที่แตงเนี่ย เวลามันเก็บแล้วมันกลายเป็นต้นเล็กครับหรือมันเราปลูกใหม่อย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นต้นใหม่นะครับ กว่ามันจะโตขึ้นมาเป็นต้นใหญ่แล้วกว่ามันจะออกผลมันใช้เวลานานมากนะ ในขณะที่ระบบเดิมเวลาเราเก็บเกี่ยวแล้วมันจะเป็นต้นใหญ่อยู่ตลอดเวลาครับ มันเลยให้ผลผลิตดีกว่านะ เพราะมันเป็นระบบใหม่อย่างเงี้ย มันให้ผลผลิตช้ามากนะครับทุกคนครับชั่วโมงหนึ่งไม่ถึง20ผลอะ ต่อ16บล็อกอะทุกคนก็คิดดูแล้วกันว่ามันคุ้มไม่คุ้มนะครับนี่ก็รีวิวให้ดูนะ สำหรับพี่นะถ้ามันให้ผลช้าอย่างเงี้ยเราปลูกมือเองจะดีกว่านะครับหรือบางทีพี่ก็คิดว่างั้นก็พี่ทำเป็นระบบอย่างเงี้ยมันเปลืองฟาร์โมใช่ไหมพี่ทำเป็น2ชุดแบบนี้เลยครับแล้วก็ทำเป็นแท่งแม่เหล็กห่าง2แบบนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ให้มันแบบ ทำเป็น2ชุดนะครับติดกันแบบเนี้ยนะก็คือทำแบบนี้แหละนะครับทำแบบนี้แหละ2ชุดติดกันแล้วก็ เอามันติดไปกับแท่งแม่เหล็กนะครับเอามันติดไปกับแท่งแม่เหล็กเพื่อ มาเช็คนะครับทีละ2บล็อก2บล็อก2บล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ แต่ด้วยความที่มันมีปัญหานิดนึงครับก็คือตัวเซ็นเซอร์นะครับเนี่ยพี่จะให้ดูว่า เซ็นเซอร์เนี่ย มันไม่สามารถตรวจหาต้นไอ้นี่ได้ครับต้นแตงอะไรเงี้ยได้นะทุกคนนะเนี่ยพอพี่ใส่เมล็ดเข้าไปนะครับ มันก็ตรวจไม่เจอเห็นไหมมันก็ไฟดับนะครับ ใส่เป็นซีกเข้าไปนะครับ ก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับใส่เป็นซีกเข้าไปมันตรวจเจอเป็นผลนะครับทุกคนครับไม่มีประโยชน์นะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันใช้โมเดลแบบเก่าในการเป็นโมเดลต้นหรือว่าอาจจะมันใช้ร่วมกันกับตัวของ แตง Buru กับแตงผลเกล็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทุกคนครับทำให้มันไม่รู้จะเอาอะไรมาเช็คนะมันเช็คไอ้ต้นนี้ไม่ได้นะครับทำให้ ระบบของการตรวจเช็คเนี่ย ว่าปลูกไปแล้วหรือยังไม่ปลูกมันทำไม่ได้นะครับมันก็เลยต้องใช้ ตัวหน่วงแบบเนี้ยเพื่อให้มันหยุดทำงานนะครับซึ่ง เราก็จะต้องใช้เป็นตัวของ delay นะครับ วางเรียงกันเยอะๆแบบเนี้ยซึ่ง หนึ่งคือมันเปลืองเลยเห็นไหมทุกคนมันใช้เยอะมากนะครับถ้าเครื่องเราไม่แรงบางทีอาจจะต้องใช้6อันเลยนะครับหนึ่งคือมันเปลือง2คือด้วยความที่มันเป็นระบบ delay นะครับบางทีมันก็รวนครับบางทีมันก็รวนมันก็ช็อตมันทำงานไม่ตรงจังหวะบางทีมันก็มั่วๆนะครับก็จะมีปัญหาได้นั่นเองนะครับพี่เลยไม่ชอบนะ แต่มาดูการทำงานนะครับถ้าเราเปิดตรงนี้นี่ก็คือมันสามารถทำงานวนลูปแบบ ไม่จำกัดได้เลยนะ ให้มันตรวจเช็คแบบวนไปวนมาแบบนี้เลยนะครับ อันเนี้ยก็จะประหยัดฟาร์โมนะครับเพราะว่าเราใช้ปืนแค่2อันนะครับแต่ว่า มันก็เปลืองเหล็กเปลืองอะไรอย่างอื่นแทนอยู่ดีครับเดี๋ยวพอดูใช้เซ็นเซอร์เยอะมากนะทุกคนนะเพราะว่าเราต้องใช้เซ็นเซอร์สำหรับตัวของแท่งแม่เหล็กด้วยนะครับแล้วก็ต้องใช้เซ็นเซอร์ มาเช็คนะครับเพื่อให้มัน หยุดทำงานนะครับทีละช่องทีละช่องอีกนะครับ ใช้เหล็กเยอะมากอันนี้ก็จะเปลืองเหล็กนะครับก็ลองดูนะบางคนอาจจะมีเหล็กเยอะนะครับมันก็ทำอย่างนี้ได้นะมันก็ทำอย่างนี้ได้ครับแต่ว่าถ้าเราจะให้เขาทำงานตลอดเวลาอย่างเงี้ยพอไปสุดตรงนู้นแล้วก็เขาก็จะวิ่งกลับมาเองนะครับทุกคนครับ เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะวิ่งกลับมาเองซึ่ง พอเขาทำงานตลอดเวลาอย่างเงี้ย ด้วยความที่มันเป็นแท่งแม่เหล็กอะพี่ว่าอย่างเงี้ยมันก็จะกินแรมครับมันก็จะกินแรมถ้าเราเปิดเซิร์ฟเปิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีโอกาสทำให้ มันหน่วงเซิร์ฟเวอร์เราได้นะครับมันหน่วงเซิร์ฟเวอร์เราได้มันจะ lag ได้นะครับ ถ้าใครอยากทำแบบนี้ก็ทำได้นะทุกคนนะวิธีการทำก็ทำเหมือนฟาร์มอัตโนมัตินะครับ เหมือนเวลาเราทำเป้ายิงเลื่อนไปทีละ2ช่องอ่ะอันนี้ก็เช็คได้นะครับด้านนี้ก็หน่วงด้วย delay แค่นั้นเองนะครับตัวนี้ก็ใช้เช็คว่าตัวของเครื่องมันมายืนตรงนี้หรือยังครับพอมายืนแล้วปุ๊บก็ ให้มันเคลื่อนที่ต่อไปนะครับโดยหน่วงไว้ delay นะครับอย่างต่ำก็คือ4อันแบบนี้นะครับทางนี้ก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับถ้าเขาเจอ ผลแตงนะครับทุกคนครับเขาก็จะทำการเก็บเกี่ยวนะครับเนี่ยให้ดูนะครับ เราก็ทำให้มันโตอย่างนี้เนาะเนี่ยเขาก็จะตรวจนะครับถ้าอันไหนมันโตแล้วเขาก็ถึงจะเก็บนะครับ เนี่ยจึ๊บ แล้วก็ปลูกนะครับเขาไม่ได้เก็บทุกอันนะ อันไหนที่มันจะไม่โตเขาก็ข้ามไปนะครับผ่านไปนะครับ ซึ่งถ้ามองในมุมพี่นะ ด้วยความที่แตงมันโตช้านะครับทุกคนครับแตงมันโตช้า ช้ามากๆอ่ะชั่วโมงหนึ่งแค่ เราปลูกไว้16บล็อกเงี้ยมันก็ได้แค่ชั่วโมงละ16ลูกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราปลูกทิ้งไว้แล้วทุกชั่วโมงเราก็มาดูทีหนึ่งก็ได้นะครับ เอาจริง ผลผลิตที่ได้เนี่ยลองดูแล้วไม่ต่างกันเลยครับไม่ต่างกันเลย ด้วยความที่มันโตช้าเราจะรีบเก็บเพื่ออยากให้มันโตไวมันก็ไม่โตไวครับมันก็โตช้าเหมือนเดิมอยู่ดีด้วยความที่เนี่ย มันเริ่มต้นเวลาเราเก็บแล้วมันจะกลายเป็นผลเล็กนะครับเนี่ยพี่จะทำให้ดูนะเนี่ยพอมันโตใหญ่ปุ๊บเรามาเก็บปุ๊บต้นมันจะกลับเป็นต้นเล็กเหมือนเดิมครับแล้วก็ดินมันก็จะกลายเป็นดินแห้งด้วยนะแล้วต้องรอสักพักให้ดินมันเปียกน้ำนะครับแล้วต้นไม้ถึงจะเริ่มโตอีกอะไรเงี้ยมันหลายขั้นตอนมากนะทุกคนนะสำหรับไอตัวต้นแตงเวอร์ชันใหม่นะครับแถมเซ็นเซอร์ยังตรวจเจอมันไม่เจออีกทำให้เราก็ต้องมาเปลืองของในการทำ ตัวของ แท่งแม่เหล็กนะครับให้มันเคลื่อนย้ายทำงานได้สมบูรณ์แบบก็ยิ่งยากไปอีกนะ พี่เลยรู้สึกว่า ระบบ ปลูกแตงอัตโนมัตินะครับเป็นอะไรที่ ไม่ทำก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำเลยนะทำแล้วไม่ค่อย คุ้มค่านะครับไม่ค่อยคุ้มค่าสู้แปลงผักไม่ได้นะครับแปลงผักเนี่ย ยังมีความคุ้มค่ามากกว่าเพราะว่า อย่างน้อยมันเราทำกว้างๆได้นะเราก็ยังพยายามจะแบบหาทางซิกแซกทำให้มันกว้างๆยาวๆได้นะครับ แต่พอเป็นไอตัวแบบเนี้ย มันยากเลยนะทุกคนนะมันยากเลยจริงอยากให้ระบบแตงมันเป็นแบบระบบเดิมหรือไม่ก็เปลี่ยนระบบไปเลยที่ไม่เอาแบบเนี้ยนะทุกคนนะแบบนี้ไม่ work เลยนะครับ รู้สึกว่า ตั้งแต่มันเปลี่ยนให้มันเติบโตในบล็อกตัวเองอะ่ะเก็บเกี่ยวก็ยากนะครับแล้วก็เราไม่สามารถทำเป็นฟาร์มใหญ่ๆแบบนี้ได้ด้วยนะ พี่ลองแล้วนะครับถ้าเราทำเป็นฟาร์มใหญ่ๆแบบเนี้ยแล้วเราแบบใช้แขนกลเก็บนะครับเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะเมื่อก่อนน่ะเราก็ปลูกเรียงๆกันแบบนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็เอาแขนกลนะครับยืดไปเก็บทีเดียวนะครับมันก็เก็บได้สบายเลยนะครับมันก็เก็บได้สบายเลยนะแต่ว่าพอเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับทุกคนครับ มันเริ่มเปลี่ยนมาตั้งแต่มันเป็น creata นี่แหละนะครับพอเรากดแขนกลนะครับทุกคนครับเนี่ย ปกติมันจะเด้งลงอย่างเดียวเห็นไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเด้งขึ้นแล้วก็เด้งลอยครับมันจะลอยแล้วก็กระเด็นหายสาบสูญไปเลยเห็นไหมเนี่ยมันกระเด็นออกมาข้างนอกครับกระเด็นแบบ ไปทั่วเลยนะครับไม่รู้ว่า มันจะกระเด็นทำไมนะครับตอนที่แขนกลพุ่งไปโดนมันเนี่ย มันจะยังไม่กระเด็นนะทุกคนนะมันจะยังไม่กระเด็นครับมันก็จะตกลงข้างล่างเหมือนเดิมปกตินี่แหละเหมือนในเวอร์ชั่นเดิมนะครับแต่ว่าพอมันตกไปแล้วเนี่ยมันด้วยความที่แขนกลทับมันไงมันจะตกอยู่ในช่องเดิมนะครับ พอแขนกลทับมันอะ แล้วด้วยความที่แขนกลมันเป็น hard stack ด้วยหรือเปล่ายังไงก็ไม่ทราบนะครับมันจะกระเด็นแบบทะลุทะลวงนะครับพี่พยายามทำโดมครอบไว้เอากระจกมาครอบอะไรเงี้ย มันก็ไม่อยู่นะมันสามารถทะลุกระจกทะลุผนังออกไปได้เลยนะครับ ก็เลยแบบไม่สามารถทำแบบเป็นฟาร์มใหญ่แบบนี้นะครับได้นะทุกคนนะ และด้วยความที่มันตรวจจับ ต้นแตงแบบนี้ไม่เจอด้วยนะครับเราก็จะไม่สามารถทำให้ระบบ ฟาร์มนะครับในการปลูกอะไรเงี้ยมันดูยากไปหมดเลยนะครับ เป็นอะไรที่ทำแล้วไม่คุ้มมากสำหรับ ระบบแตงอัตโนมัตินะครับก็ ถ้าใครอยากทำก็ทำได้นะครับเนี่ยให้ดูนะครับเวอร์ชัน1ก็คือเวอร์ชันแบบนี้นะครับ ทำเป็นระบบเดี่ยวนะครับแต่ว่าเดี่ยวแบบเยอะๆนะครับเรียงกันไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เปลืองฟาร์โม่หน่อยเปลืองปืนกลหน่อยนะครับก็คือเปลือง dropper หน่อยแต่ก็ทำงานได้ดีแบบ 100% นะครับทำงานได้ดีแบบ 100% กับแบบที่2นะครับก็ถ้าเครื่องแรงก็ทำงานได้นะครับก็คือ ไม่เปลืองฟาร์มปืนกลนะครับแต่ว่าเราใช้แม่เหล็กนะครับเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้นะทุกคนนะ แล้วใช้ delay เป็นตัวหน่วงนะครับแบบนี้ก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า เครื่องต้องแรงหน่อยนะครับถ้าเครื่องช้านี่ มันก็จะมี ปัญหาเรื่องการโดดปืนนะครับโหลด dropper ทันบ้างไม่ทันบ้างช็อตบ้างนะครับ ก็ว่ากันไปนะทุกคนนะ ถ้าเซ็นเซอร์มันตรวจจับไอ้ต้นนี้ได้นะครับระบบมันก็จะสมบูรณ์ 100% ขึ้นมาเนาะแต่ บังเอิญว่ามันตรวจจับไม่ได้มันก็เลยจะเป็นแบบนี้แหละนะครับทุกคนครับสังเกตว่าตัวของแขนกลด้านนี้เนี่ยจะต้องมีการเอาหินเรียบมาวางรองไว้ด้วยนะครับถ้าไม่ใช้หินเรียบเนี่ย มันบางทีมันช็อตครับเพราะว่าตัวแตงอ่ะมันดูดติดกับแท่งแม่เหล็กครับ มันติดกับแท่งแม่เหล็กแล้วมันก็เลยช็อตนะครับเพราะว่ามันเป็นบล็อกที่ติดกับแท่งแม่เหล็กได้ไง เราก็เลยต้องใช้ตัวหินเรียบมาวางคั่นนะครับแล้วก็ใช้แขนกลแบบ จับแล้วดึงกลับได้นะทุกคนนะแขนกลก็ต้องเป็นแขนกลแบบจับแล้วดึงกลับได้ด้วยถ้าดึงกลับไม่ได้ก็ไม่ได้ผลอีกนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ